ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เราก็ต้องดำเนินชีวิตของเราต่อไป อาหารการกินเป็นสิ่งสำคัญที่เราก็ต้องมีเตรียมไว้ในบ้านของเรา เกิดอะไรขึ้นไม่ได้ออกไปไหนก็ยังได้ออกไปมีอาหารทานนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมมา แต่เติมสวยแต่งสวยกันทั้งผู้หญิงผู้ชายในที่เดียวครบจบหมดนะคะ พอเห็นแล้วก็ยังแปลกใจ แล้วก็โอ้เขาทำกันได้เพราะว่าราคามันไม่แพง เดี๋ยวตามมาชมกันค่ะ วันนี้จะพามาชมที่ไหน ที่เดียวครบจบในทุกๆอย่างอยากทำอะไรได้หมด มากันทั้งครอบครัวก็แบ่งกันคนละอย่างสองอย่างนะคะ ต่างคนต่างไปทำกันได้ นั่งรถมาคันเดียวแล้วก็แยกย้ายกันไป <laughs> จัดการธุระของตัวเอง และเดี๋ยวก็มาเจอกันไปค่ะ ปา JeezzyY จะพาไปเที่ยวนะคะ ไปที่เดียวได้ครบทุกๆอย่างเลย ไปไม่ไกลค่ะ เป็นสถานที่ที่ใกล้บ้าน JeezzyY ก็ไม่เชิงใกล้สักเท่าไหร่แต่ว่ามันสะดวกแล้วไปก็ได้ของครบค่ะ แต่เราต้องเตรียมเอากระเป๋าของเราไปใส่ของเองนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีนโยบายไม่มีถุงแจกค่ะ มาก็มาถึงแล้วนะคะนี่ด้านหน้าเดี๋ยวเราเข้าไปจอดรถด้านหลังค่ะ ตึกนี้ก็คงเห็นแล้วนะคะ เป็น คอนโดหรู รู้สึกเขาจะไม่ได้รับอันตรายใดๆนะคะ เขายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ คอนโดหรูริมแม่น้ำราคาแพง เคยพาเพื่อนๆมาชมนานแล้วครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ JeezzyY จริงๆก็มาบ่อย มาเดือนละครั้งนะคะ อย่างที่บอก แล้วก็สะดวกที่จะจอดรถด้านหลัง เพราะว่า มันอยู่ในตัวตึกมันไม่ร้อนนะคะ วันนี้เมื่อช่วงเช้าก็ฝนตกไปแล้วนะคะ ฝนตกไปแล้วก่อนที่ JeezzyY จะออกมาก็แสดงว่าตกกันทั่วหมดทั้งกรุงเทพนะคะ ตกไม่นานตกประมาณเกือบๆชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แต่เช้ามืดเลย อันนี้ก็มาถึงก็ 10 โมงพอดีค่ะนะคะ เช้านี้ก็รถยังไม่มากเท่าไหร่เห็นไหมคะ ที่จอดรถยังพอมี เดี๋ยว JeezzyY จะจอดตรงเนี้ยสะดวกดีนะคะ เนี่ยยังโล่งๆยังว่างๆ แล้วก็คงจะใช้เวลา สักพักหนึ่งเดินดูหาของที่ต้องการซื้อ ก็ของหมดหลายอย่างนะคะ น้ำปลาซอสซีอิ๊วและอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องซื้อไว้เป็นเสบียงสำหรับ 1 เดือน ก็เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะคะ จอดสะดวกสะดวกอย่างเงี้ย โอเค จอดได้ที่และเดี๋ยวเตรียมหยิบกระโปรงกระเป๋าสัมภาระที่เราจะต้องเอาไปใส่ของกัน ไปค่ะ ไป โอเค วันนี้ก็เข้ามาด้านข้างนะคะ โอ้ก็เห็นเขาจัดพระพุทธรูปไว้สวยเลย ให้นมัสการให้สักการะไหว้นี่นะคะ อย่างที่บอกว่าที่นี่มีฝรั่งเดินเยอะนะคะ ฝรั่งอยู่ประเทศไทยชอบเลย ของถูกนะคะ นี่พระก็มีพระประจำวันเกิดทั้ง7วันเลยนะคะ ให้ทำบุญ ตามวันเกิดได้ ใครเกิดวันไหนอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เขาจะมีแบ่งแยกนะคะ พระรูปท่านก็สวยงามมากๆนะคะ JeezzyY ไม่มีความรู้ในด้าน พระนะคะ ก็ขอผ่านแล้วกัน ขอเป็นเพียงแต่ว่าเขาจัดดอกไม้ ดอกไม้ปลอมก็สวย สวยงามมาก สีสันสดใส สีสันดี ไม่ฉูดฉาด ไม่แจ๊ดนะคะ และนี่ก็มีเชิญร่วมทำบุญร่วมกัน เนื่องในโอกาสสงกรานต์นะคะ แล้วก็ใครจะทำบุญตามวันเกิดของตัวเองเนี่ยก็ได้เลย JeezzyY ก็เลยถ่ายมาให้ชมนะคะ เผื่อใครที่จะสะดวกมาที่ไหนก็รู้สึกจะทุกห้างคงมีจัดหมดนะคะ สงกรานต์ก็เป็นประเพณีของไทย เขาก็จัดแต่เนิ่นๆเลยเตรียมไว้ให้นะคะ ยิ่งสภาวะอย่างเงี้ยเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็จะต้องมีที่พึ่งทางใจนะคะ JeezzyY ก็เห็นและมีคนเขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ไหว้พระนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นที่พึ่งทางใจของหลายๆท่าน แทบจะทุกท่านค่ะ ไปแล้วไปต่อร้านอยู่ใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ ไปทางซ้ายมือก็เป็นร้านรองเท้าบาจาที่ใหญ่ทีเดียวค่ะ ตอนนี้ธนาคารไม่มีแล้วนะคะ ธนาคารเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านบาจาเนี่ยไม่อยู่แล้วเขาย้ายออกไป เดี๋ยวนี้นโยบายของธนาคารก็คือให้มีสาขาน้อยที่สุด แล้วก็ทำธุรกรรมกันทางมือถืออย่างเงี้ยนะคะ ทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้เขามีโรงเรียนอยู่ใกล้ๆ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยขายกระเป๋า โรงเรียนเขามีจนถึงเด็กโตนะคะ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายคนละฝั่งสองข้างทาง เขาก็เลยขายพวกเครื่องใช้นักเรียน แล้วก็ รองเท้าครูบาอาจารย์เนี่ยมาซื้อได้ที่นี่ได้หมด ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบาย นะคะ เดี๋ยวJeezzyY ก็จะชี้เนี่ยถึงได้ว่ามีรองเท้าประเภทเด็กนักเรียนใช้เยอะ กระเป๋าอะไรก็เป็นของนักเรียนนะคะ มีทุกวัยนะคะ และรองเท้านี่ก็มีหลายวัย วัยเด็กๆก็มี รองเท้าก็เน้นใส่สบายนะคะ คล้ายคลึงกับสกอร์ แต่ราคาถูกกว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของการปรับปรุงนะ ใครอยากสวยมากกว่าตอนเกิดก็มาได้ที่นี่นะคะ เขาบอกว่าอะไรนะมาจากอเมริกานะคะ นี่พรีเซนเตอร์คู่ใหม่ค่ะ หนุ่มหล่อกับสาวสวยนะคะ หนุ่มคนนี้ก็หน้าตาเหมือนเกาหลีมากๆนะคะ กำลังเป็นที่โจษขานโด่งดังในสังคม หลายๆท่านคงรู้จักแล้ว ถ้ายิ่งเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่จะชื่นชอบมากๆ เขาชื่ออะไรคุณนนกุลใช่ไหม JeezzyY ก็สูงวัยแล้วก็พอจะทราบความโด่งดังพรีเซนเตอร์2คนนี้เขาก็โด่งดังไม่แพ้กันนะคะ เขาต้องมีผู้ติดตามเยอะทีเดียวเขาถึงจะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาบอกดูที่จำนวนผู้ติดตามนะถ้าไม่ได้ 500,000 คนเขาไม่จ้างงาน <laughs> เนี่ยคะแสดงว่าเขาคงมีผู้ติดตามเยอะแล้วก็ที่นี่เขาก็อยากสวยตรงไหนก็มาเสริมแต่งได้เป็นจุดๆนะคะอยากปากอิ่มอยากปากสวยปากเจอแบบไหนได้หมดค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันเขาจะเขียนบอกไว้สวยตามสั่งค่ะนี่เขามีเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างเป็น sample นะคะมีสตังก็มาทำได้เลย เขาก็นิยมจะมาเสริมแต่งกันนะคะใครที่ยังไม่พอใจในรูปหน้าของตัวเองก็มาปรับแต่งได้ อายุมากขึ้นก็อยากจะให้เป็นสดสวยขึ้นเหมือนสาวๆสมัยก่อนก็มาทำได้ค่ะ ถ้าเผื่อเพื่อนๆพี่น้องสนใจก็มาได้นะคะ สวยตามสั่งฟรีค่าปรึกษาคุณหมอนะคะรู้สึกก็คงไม่แพงไปเราไปต่อกันไปซื้อของJeezzyY ต้องการกระดาษทิชชู่นะคะก็ซื้อม้วนใหญ่ได้แล้วเดี๋ยวก็จะมาซื้อกระดาษสำหรับไว้เช็ดมือเช็ดจานนะคะนี่กระดาษอย่างนี้เป็นแพ็คคู่แพ็คคู่ก็จะราคาถูกหน่อยนะคะเราใช้ประจำใช้เยอะเราก็ซื้อของถูกหน่อย เฉพาะกระดาษนี้ก็เกือบ150 บาทอันนี้ก็มาดูเสื้อสำหรับสงกรานต์นะคะเขาก็ออกมาและสีสันสดใส มีทุกสีว่างั้นเถอะสีน้ำเงินสีน้ำตาลมีอันนี้ก็ออกเน้นลายไทยสงสัยจะขายฝรั่งนะคะ สูงใหญ่ทีเดียวฝรั่งเป็นแพ็คคู่นะคะ ของผู้หญิงของผู้ชายอันนี้ก็เป็นเสื้อยืดแต่ก็มีลวดลายสไตล์เสื้อฮาวายนะคะดอกดวงสีสดใส ใส่เล่นน้ำสงกรานต์มั้งคะราคาอยู่ที่100 กว่าบาทก็โอเคประมาณ$3นะคะอยู่ประมาณนั้นอันนี้เสื้อคอกระเช้าก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับไว้ไปสวัสดีคุณยายคุณย่านะคะแต่คงไม่ใช่JeezzyYแน่นอนนะคะอาจจะต้องเป็นคุณยายคุณย่าที่อยู่ต่างจังหวัดที่เขายังแต่งตัวอย่างนี้กันอยู่นะคะ คนกรุงเทพที่เป็นคุณยายคุณย่าเขาก็ไม่ใส่กันนะคะอย่างนี้ <laughs> ก็ถือว่าอนุรักษ์นิยมเอาไว้นะคะของมีมาแต่โบราณตัวเล็กๆนี่คงเป็นของเด็กๆนะคะเด็กน้อยเล็กๆเราเข้ามาดูกันอยู่ หมวดกระเป๋าถือเนี่ยรู้สึกเขาจะยุบให้เล็กลงนะคะเมื่อก่อนนี้ทั้งฟอร์เลยตอนนี้เหลือแค่ 2-3 2-3 เขาเรียกอะไรเชลฟ์นะคะ ตรงนี้ยังใหญ่อยู่แสดงว่าขายดีนะคะ เสื้อชั้นในรุ่นใหม่นะคะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆเห็นค่ะ ว่าเดี๋ยวนี้เขาใส่กันรุ่นแบบนี้นะคะ ซื้อ 3 ตัวฟรี 1 ตัว ตัวละประมาณ 350 เหรียญใช่ไหมคะ อยู่ประมาณนั้น ก็เท่ากับได้ 4 ตัว 1,000 กว่าๆนิดๆค่ะนะคะ มีฟองน้ำเสริมในตัวสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟองน้ำเขาก็มีนะคะ จะได้เห็นว่าสมัยนี้เขาเป็นแบบนี้นะคะ นี่มีห้องลองให้ด้วยนะคะ JeezzyY ถ่ายให้ชมค่ะนะคะ นี่มีห้องลองเสื้อ คนนี้JeezzyY ไม่แน่ใจเขาผู้หญิงหรือผู้ชาย หน้าเขาเหมือนผู้หญิงแต่ตัวเขาใหญ่กับผู้ชาย <laughs> สูงใหญ่กว่าJeezzyY มาก เราก็ไม่ถ่ายหน้าเขานะคะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ของเด็กๆล็อตใหญ่ทีเดียว เมื่อก่อนนี้JeezzyY ก็มาซื้อตรงเนี้ย บ่อยมากเป็นประจำ เพราะว่ามาซื้อให้หลานนะคะ เนี่ยแฟชั่นเจ้าหญิงอะไรเนี่ย ลูกทุกคนเด็กในบ้านทุกคนก็เป็นเจ้าหญิงของพ่อแม่ของปู่ย่าตายายนะคะ พี่ป้าน้าอา เป็นขวัญใจเป็นที่รัก ก็ได้เป็นเจ้าหญิงมีเจ้าหญิงกันทุกๆบ้าน เนี่ยค่ะJeezzyY อันนี้เอลล่าใช่ไหมเจ้าหญิงหิมะนะคะก็คงไม่พลาดกันหลายๆคนก็คงมีแล้วนะคะเด็กเล็กๆนี่ 4-5 ขวบ เราก็มา ในเรื่องของผลไม้อาหารการกินนะคะ ถ่ายให้ชมทีละล็อกแล้วกัน มะพร้าวนี่ก็ยังแพงอยู่นะคะ สีที่โดดเด่นที่สุดคือสีแตงโมนะคะ เห็นไหม แตงโมแดงมากๆเลยค่ะ แตงโมสีเหลืองนี่นานๆทีจะมีครั้งหนึ่งนะคะ แต่ความหวานก็พอมีเหมือนกันคนละแบบ หวานคนละแบบ ที่นี่เขาจะผลไม้เยอะมากมายหลายอย่างนะคะ อันนี้มะม่วงก็ยังมี มะม่วงจริงๆ แล้วประเทศไทยเรามีทั้งปีนะคะ ที่นี่เขาคงโดดเด่นเรื่องของแตงโมนะคะ แสดงว่าฝรั่งชอบ ฝรั่งเดินที่นี่เยอะมากนะคะ ก็ทยอยกันมาแล้วแต่ใครจะตื่นเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าคอนโดมันอยู่ใกล้ แล้วก็ถ้าจะสังเกตเห็นเนี่ยขนมปังนี่เขาก็ขายเอาใจฝรั่งนะคะ มี2กลุ่มที่เป็นลูกค้าหลักที่นี่ คือเด็กนักเรียนกับฝรั่งนะคะ แล้วก็คุณครู อาหารแพ็คเขาก็เลยจะมีนะคะ เป็นอาหารแพ็คมื้อกลางวันเนี่ย ก็1อิ่มก็ประมาณ70กว่าบาทก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็แซนด์วิชขนมปังที่นี่เขาจะเยอะและทันสมัยค่ะ ถ้าจะพูดแล้วก็น่าจะถูกกว่าเซเว่นนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบ ผลไม้เราก็มีเยอะก็ถือว่าไม่แพงนะคะ อันนี้มาดูส้มกันค่ะ ส้มสีทองนะคะ กิโลละ 69 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ลูกโตทีเดียว มีคุณตามายืนข้างๆนี้แกกำลังจะเลือกซื้อส้มนะคะ JeezzyY ก็เลยกระเถิบมาตรงนี้ รู้สึกแกอยากจะทานแกหน้าตาซีเรียสหน่อย เราก็เลยจะไม่ไปถ่ายให้เห็นเขานะ <laughs> เนี่ยเขาอยู่ข้างๆ อันนี้เขาจัดต้นส้มได้สวยนะคะ สีมันสด เวลาที่มาแต่งเนี่ยมันต้องสดกว่าความเป็นจริงนะคะ มันถึงจะเรียกลูกค้าค่ะ ไปให้คนเขาได้เลือกซื้อกันตามสะดวกนะคะ เราก็ไปชมอย่างอื่นต่อค่ะ JeezzyY ก็ซื้อของมาได้เกือบครบหมดแล้วนะคะไป ถึงเวลามาจ่ายสตังค์แล้วค่ะ นะคะมาชมกันเดี๋ยว JeezzyY จะถ่ายให้ดูว่าวันนี้ JeezzyY หมดไปเท่าไหร่นะคะ เดินอยู่ร่วม2ชั่วโมงนะคะ นี่นะคะแคชเชียร์มาถึงแคชเชียร์แล้วนี่ค่ะ สิ่งที่ JeezzyY ได้ก็ครบหมดนะคะ นี่กระเป๋าเราเอามาเอง4ใบนะคะ แล้วก็วันนี้ได้ไข่ก็ดีใจว่าที่นี่เขาวันนี้เฉพาะวันนี้นะคะ ไข่ปกติ 185 วันนี้เหลือ 98 บาทนะคะ เฉพาะวันนี้วันเดียว ก็เลยซื้อเลยค่ะ นะนี่ ให้แคชเชียร์เขาทำงานค่ะ ก็เยอะหน่อย แต่แคชเชียร์คนนี้ดีมากๆค่ะ รู้งานด้วย นะคะ เขามีโปรโมชั่นอยู่ก็เขาก็จัดการให้เสร็จซื้อ 2,000 กว่าบาท แล้วก็มีส่วนลดนะคะ แคชเชียร์คนนี้ดีค่ะ หยิบอะไรมา สแกนเสร็จแล้วก็หยิบใส่กระเป๋าเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวแกก็ช่วยจัด ตะกร้าต่างๆเนี่ยลง รถเข็นให้ JeezzyY นะคะ JeezzyY ก็มัวแต่ถ่ายรูปเนี่ย แกก็ช่วยจัดให้เราเสร็จแล้วเรากลับกันบ้านกันค่ะ เดี๋ยว JeezzyY จะพาชมนะคะ ใช้เวลาจัดรถนิดนึง เก็บข้าวของใส่รถก็ซื้อมาเยอะก็เสียเวลานิดนึงค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่นี่2ชั่วโมงกว่าๆนะคะไปเราได้เวลากลับบ้านกันแล้วไปค่ะ จะพาชมถนนขากลับนะคะ เนี่ยเห็นว่าตอนนี้รถเต็มหมดแล้วนะคะ2ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยคนก็ทยอยมา แล้วก็เขามีโรงเรียนเรียนพิเศษซัมเมอร์นะคะ ก็โรงเรียนเลิกประมาณเที่ยงกว่าๆผู้ปกครองอาจจะมารับแล้วก็ซื้อเอาหงอาหารด้วยรถก็เลยจะเต็มแล้วนะคะ ป่ะเรากลับกันเดี๋ยว JeezzyY ถ่ายให้ชม ช่วงระหว่าง2ชั่วโมงเนี่ยก็รู้สึกจะมีฝนปล่อยๆลงมานะคะ นี่ถนนยังเปียกอยู่นะคะ เขาก็ตกมาเป็นช่วงๆอะค่ะ แต่ไม่แรงมากมายนะคะ แต่ก็ให้เห็นว่าถนนเปียก ก็ดีทำให้ความร้อนมันหายไปหน่อยนะคะ ไม่งั้นอากาศมันร้อนมาก ฝนตกมาเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ชุ่มฉ่ำ แล้วก็อากาศมันก็ซอฟต์ลงไปหน่อยนะคะ แต่เพื่อนๆก็อาจจะเห็นทิวทัศน์ไม่กระจ่างแจ้งเท่าไหร่นะคะ แดดมันจะน้อยลงตามสภาพของฝนเพิ่งหายนะคะ ไปค่ะ เรากลับบ้านด้วยกัน โอเค รอจังหวะนิดนึง ก็สบายๆนะคะ ก็ไม่ถือว่ารถหนาแน่นมากเท่าไหร่ นี่ค่ะ โรงเรียนเขาอยู่ข้างนี้ โรงเรียนด้านนี้ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง อีกฝั่งเขามีสองฝั่งเลยนะคะ โรงเรียนเดียวกัน เขาแบ่งเป็นผู้หญิงผู้ชาย เพราะฉะนั้นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เนี่ยเขามีลูกค้าประจำ ทั้งอาหารการกินแล้วก็เสื้อผ้าของใช้นะคะ ที่เขาขายเด็กนักเรียนเนี่ย เดี๋ยวคาดว่าคงจะเอาพวกรองเท้ากระเป๋าเอามาขายอีกในเร็วๆนี้นะคะ ตอนช่วงนี้ยังคงไม่ได้เวลา มันจะต้องเป็นพฤษภา ปลายเมษาเนี่ยคงมาจัดแต่งใหม่แล้วนะคะ เจสซี่ก็จะมาเดือนละครั้งค่ะนะคะ เราก็ซื้อของให้พอใช้ต่อ1เดือนเนี่ยนะคะ ก็ของเก่าก็ยังพอเหลือบ้าง เราก็ไม่ให้หมดสักทีเดียวนะคะ เพราะอย่างเนี้ยจะเป็นจังหวะที่ว่าวันไหนอาจจะไม่สะดวกอย่างที่เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันศุกร์จะมาแล้วก็ไม่ได้มาเป็นจังหวะดีที่ไม่มานะคะ ไม่งั้นก็คงจะขลุกขลักวุ่นวายนะคะ มีรถจอดตามทางนิดนึงเราก็ต้องหลีกเลี่ยงหน่อย ก็ไปได้เป็นไฟเขียวตลอดเลยก็โอเคนะคะ นี่มีป้อมยามตำรวจใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครทำผิดไม่ดูสัญญาณไฟจราจรเนี่ยถูกปรับเลย ก็ทำให้ถูกกฎจราจรนะดีที่สุด เพราะว่าบางครั้งก็มีคนเดินข้ามถนนนะคะ ถ้าเราไม่เคารพกติกาเนี่ย เดี๋ยวเราชนผู้อื่นนะวุ่นวายเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็มีคอนโดค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเดินไปเดินมา ข้างฝามือนี้ก็จะมีตลาดสดนะคะ แต่ก็คิดว่าคงไม่คึกคักเหมือนสมัยก่อนแล้ว แต่ถ้าใครอยากได้อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปตลาดสด ฝั่งฝามือตรงข้ามตรงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็สามารถซื้อได้นะคะ อะไรต่างๆนะก็มีร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรอย่างเงี้ยพอมีนะคะ เพราะตรงไหนมีคอนโดก็มีร้านอาหารขึ้นอยู่แล้วนะคะ วันนี้มัวมัวนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไปฝนมันเพิ่งผ่านไปเมื่อตะกี้นะคะ เราก็โอเคสบายๆไม่ต้องรีบเร่ง วันนี้รถไม่มากนะคะ เวลาคนใส่เสื้อแดงเนี่ยตัดกันบนถนนมันก็โอเคเลยนะคะ ไปค่ะให้ชมสะพานนี้จะชมบ่อยนะคะ มันเป็นทางกลับบ้านของ JeezzyY ต้องผ่านสะพานนี้อยู่แล้ว ไม่ผ่านสะพานนี้ก็กลับไม่ได้นะคะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เขาชื่อว่าสะพานสังฮีนะคะ แต่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ใกล้บ้าน JeezzyY นะคะ ยังต้องไปอีกเยอะ <laughs> บอกได้เลยว่ายังต้องไปอีกเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นใครไม่ต้องหาพิกัด JeezzyY นะคะ เราเล่าสู่กันฟังแค่นี้ก็คงเพียงพอ พาชมถนนนะคะ กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่นะคะ และตรงนี้เรียกว่าชั้นในนะคะ เห็นไหมคะจะมีตึกเรือน พวกนี้จะเป็นเรือนของสมัยเก่านะคะ เจ้าขุนมูลนายสมัยเก่าที่เขาเรียกว่าเป็นวังนะคะ ด้านขวามือตรงนี้ก็เคยเป็นวังมาก่อนนะคะ ตอนนี้เขาก็ปรับปรุง เจ้าของเก่าเนี่ยเขาก็ยกให้โรงพยาบาล เขาก็เลยมาสร้างเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นที่จอดรถและอะไรสักอย่างของโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ เขาให้เป็นสาธารณกุศลไปนะคะ เป็นหม่อมเจ้าอะไรเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าของโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์นะคะ โรงเรียนนี้โด่งดังมากๆค่ะ ค่ะ ที่เห็นตรงข้ามไปเนี่ยก็เป็นวังอีกนะคะ เป็นวังในยาวมาเลยค่ะ และท้ายวังนี้ก็จะมีวัดนะคะ เนี่ยนี่ก็วังนะคะ วังใหญ่โตเลยนะคะ ไปจนสุดถนนข้างนู้นเลยนะคะ ยังมีพระองค์ท่านอยู่หลายพระองค์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเขียนว่าเขตพระราชฐานนะคะโอ้รถคันข้างหน้าของ JeezzyY เป็นรถเบนซ์นะคะ รถเบนซ์รุ่นเล็กนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมใช้รถเบนซ์รุ่นเล็กๆกันแล้วนะคะ ไม่ล้าสมัยนะที่ใครๆบอกว่าเป็นอาเซียถึงจะขับเบนซ์นะคะ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นรุ่นใหม่ก็ขับเบนซ์รุ่นเล็กๆนี่นะคะ ไปค่ะ เราถึงบ้านแล้วกันแล้ว โอเค มาถึงบ้าน JeezzyY แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบ JeezzyY ก็กดติดตาม JeezzyY นะคะ มาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็จะพาชมอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย วันนี้ได้ไหว้พระนะคะ แล้วก็ไปชมอะไรอีกหลายๆอย่าง ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนตลอดถึงเวลานี้นะคะ สวัสดีค่ะ